ทุกท่านประนมมือขึ้นครับ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
ตติยัมปีธัมมังสรณัง
ฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินานาเว
นกาโล ยัมพทันตา
คัจฉามิธัมมังสรณัง
หลังจากท่านประเคนเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับนั่งที่เดิมเลยนะครับ
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโยโกภวะสัพพิติโย
กับดินแดนจังหวัดลำปางบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ลำปาง พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่และ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปี กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติหน้าที่ประจำกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอทุกอำเภอสำคัญการคมนาคมและการป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาชนบท การจัดระเบียบเพื่อรับฟังสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน และรับฟังพัฒนาทำความสะอาด สถานที่และสิ่งสาธารณประโยชน์ ในถัมซึ่งเป็นทุนต่อเนื่องให้กับบุตรสมาชิกอสจำนวนสองอำเภอและสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง จึงขอขอบพระคุณได้กรุณามอบประกาศสิทธิ์ และเข็มอาสารักษาดินแดนประจำปีมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิอาสารักษาดินแดน
ลำดับสอง นายหมวดเอกบดินทร์เครือนพรัตน์ รองผู้บังคับกองร้อยอาสารักษ์สี่ นายหมวดโทเอกศักดิ์บุญพาผู้ช่วยผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเกาะคานายหมวดตรีเรืองลักษณ์เรืองยังมีผู้บังคับหมวดกองร้อย บังคับการและบริการ ของอำเภอเกาะคาที่สาม ลำดับที่สองเด็กชายวราเทพเมืองชุม เป็นบุตรของ เอกสวัสดิ์ หิรัญสกุลสมบูรณ์ กองร้อยอสอำเภอเมืองลำปางที่หนึ่ง
ของครอบครัวข้าราชการกระทรวงมหาดไทย ตลอดจนพัฒนาบุคลิกภาพ จึงได้จัดสรรเงินของสมาคมให้แก่แม่บ้านมหาดไทยจังหวัด จังหวัดละ สองหมื่น บาท
เด็กชายชาญชัยแก้วน้อย เด็กชายพงศกรบุญเกิด เด็กชายสุภวัฒน์สองทุน นายณรงค์ฤทธิ์ประจันตเสน เด็กชายชัยยันสละบัวเลย เด็กชายณัฐกิจสงสาร เด็กหญิงเพชรรัตดามิ่งเชื้อ เด็กชายธนาวัฒน์พรหมฟัง เด็กหญิงทิตยายิ่งตระกูล เด็กชายภัทรดล นางสาวสศิธรเสียงดัง นายพีรพงษ์มูลเจริญ
วันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ได้เวียนมาบรรจุพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นที่ประจักษ์ชัดถึงความสำเร็จดินแดน ได้เวียนมาบรรจบครบ ห้าสิบเก้า ปีในวันนี้ ขออำนาจสิ่ง
กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลำปางประธานในพิธีที่เคารพเป็นอย่างสูง พร้อมกันนั้น บัญชานะครับ โดยท่าน ประธานในพิธีได้ตรวจเยี่ยมแถว เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลัง